ทำไมโรงแรมต้องใช้ผ้าสีขาวแล้วลูกค้าปลีกต้องใช้ผ้าสีนะครับ ผ้าสีเนี่ยในโรงแรมเนี่ย เราจะไม่ค่อยใช้กันด้วยเหตุผลที่ว่า เวลาเลอะขึ้นมาเนี่ย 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 เราต้องทำการฟอกเราต้องทำการลงน้ำยาฟอกขาวเพื่อให้ผ้าเนี่ยสะอาดถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราใช้ผ้าสีเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้น้ำยาฟอกขาวหรือพวกไฮเตอร์เอาอย่างนี้เนี่ยภาษาชาวบ้านอย่างเช่นน้ำยาฟอกขาวหรือไฮเตอร์เนี่ยถ้าเกิดลงไปบนผ้าสีเนี่ย แป๊บเดียวนะครับ ผ้าก็จะกลายเป็นด่างถูกไหมฮะโอเคแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ผ้าขาวเนี่ยเราลงน้ำยาที่หนักได้เราลงน้ำยาที่หนักได้เห็นไหมเราลงน้ำยาฟอกขาวได้ อันนี้เพราะฉะนั้นผ้าขาวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ ง่ายต่อการดูแลรักษานะครับแล้วก็ง่ายต่อการซักรีดแล้วก็ซักฟอกอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเคทีนี้แล้วถ้าเกิดผ้าสี เอามาใช้ในโรงแรมก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับแต่ว่าเวลาเราซักไปแล้วมันเป็นด่างพอด่างเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าที่มาพักคนถัดไปเนี่ยถ้าเกิดเอาไปใช้นะมันก็จะไม่สวยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยแนะนำในการที่จะให้ใช้ผ้าสีสำหรับโรงแรมรีสอร์ทนะครับ โอเค อีกเหตุผลหนึ่งนะครับผ้าขาวทำไมโรงแรมรีสอร์ทต้องใช้ผ้าขาวเพราะว่าผ้าขาวในโรงแรมเนี่ย มันบ่งบอกซึ่ง มันเป็นจิตวิทยาว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ผ้าขาวในโรงแรมเนี่ย ลูกค้าที่เข้าไปพักนะครับเขาจะรู้สึกถึงความสะอาดเขาจะรู้สึกถึงความ ใหม่อยู่เสมอเพราะว่า มันเหมือนกับว่าห้องนี้ได้ทำผ่านการทำความสะอาดมาแล้วแต่ว่าถ้าหากเราใช้ผ้าสีในโรงแรมน่ะ มันจะรู้สึกแบบมันไม่สดใสแล้วก็มันไม่แน่ใจในเชิงของมุมของลูกค้านะครับมันไม่แน่ใจว่า ห้องนี้จะสะอาดหรือไม่เพราะว่าผ้ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้สว่างมันไม่ได้ดูเหมือน ผ้าสีสีครับมันจะไม่ทำให้ห้องอ่ะสดใสแล้วก็ลูกค้าเองเนี่ยจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะห้องเนี้ยได้ผ่านการทำความสะอาดมาหรือยังอันนี้นะครับอีกหนึ่งประเด็นว่าทำไมโรงแรมรีสอร์ทต้องใช้ ผ้าสีขาวนะครับโอเค อันที่หนึ่งนะครับคือใช้ผ้าขาวเพราะหนึ่งสามารถที่จะฟอกได้ซักได้ลงน้ำยาหนักได้ในโรงแรมนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของจิตวิทยาของผู้เข้าพักนะครับว่า ถ้าเกิดผ้าขาวแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ รู้สึกว่าห้องเนี่ยสะอาด ผ่านการทำความสะอาดผ่านการฆ่าเชื้อมาอันนี้นะครับนี่คือประเภทของนี่คือสาเหตุที่ใช้เรื่องของผ้าขาวในโรงแรมนะครับ โอเค โอเคทีนี้ ผ้าขาวเองเนี่ยที่เราใช้ในโรงแรมเนี่ยถ้ามันทนต่อการซักหลายๆ ครั้งเข้าเพราะว่า เวลาลูกค้าเข้าไปพักแล้ว เมื่อลูกค้าเช็คเอาท์เราจะต้องซักทุกครั้งถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผ้าขาวเนี่ยผ่านการซักทุกครั้งเนี่ยมันจะไม่มีผลเพราะเราใช้น้ำยาซักได้เราใช้น้ำยาแรงๆลงได้นะครับแต่ว่าผ้าสีเราจะใช้ไม่ได้เพราะว่าเราใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็พังเลยอาจจะซีดไปเลยหรือว่าอาจจะเป็นด่างไปเลยนะครับ โอเค ประเด็นถัดมานะครับ หลายคน หรือลูกค้าหลายท่านเนี่ยถามผมว่าแล้วในโรงแรมเนี่ยเราจะควรจะใช้ผ้าสีขาวล้วนดีหรือว่าผ้าสีขาวริ้วดีหลายคนคงเข้าไปในโรงแรมแล้วจะเห็นใช่ไหมครับว่าบางโรงแรมเนี่ยจะใช้ผ้าสีขาวล้วนนะครับ บางโรงแรมก็จะใช้ผ้าสีขาวที่เป็นริ้วๆใช่ไหมฮะโอเค ผ้าตัวนี้นะครับถ้าหากว่า เป็นโรงแรม โดยส่วนใหญ่เราใช้ผ้าคอตตอนแต่การจะใช้ผ้าสีขาวล้วนหรือสีขาวริ้วเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบหรือว่าสไตล์ของโรงแรมนั้นๆเพราะฉะนั้นนะผ้าขาวล้วนหรือขาวริ้วเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ว่าโรงแรมเนี่ยอยากจะได้ ผ้าในโรงแรมของเราเนี่ยเป็นประเภทไหนแค่นี้เองนะครับ